สวัสดีค่ะทุกคน ช่อง Pornpim Official นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ตามหัวข้อเลยค่ะ What's on my iPad ค่ะ ก็คือว่าใน iPad เหมียวเนี่ยมีแอปอะไรบ้างมีอะไรอยู่ในเครื่องบ้างนะคะ มากันที่หน้าแรกนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ ก็จะเป็นพวกมีนาฬิกา ปฏิทิน FaceTime แล้วก็จะมีโฟลเดอร์นี้นะคะ รูปภาพและวิดีโอค่ะ ก็จะเป็นกล้องถ่ายรูปเนาะ เป็นแอปแต่งรูปนะคะ มี VLLO KineMaster ก็จะเป็นพวกแอปตัดต่อวิดีโอเนาะ แต่ที่เหมียวได้ใช้ประจำเลยก็คือแอปนี้ค่ะ VLLO ค่ะ อันนี้ก็เป็นอุณหภูมิค่ะ มีคลังภาพนี่แหละ ถัดมาก็จะเป็นแอปที่ใช้ค่อนข้างใช้บ่อยนะคะ ก็จะเป็นแอปพวกแอปโน้ตเนี่ยแหละค่ะ เอาไว้แบบว่าจดนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ เหมียวก็เพิ่งโหลดมาเมื่อไม่นานนี้เอง Note Ability ค่ะ ก็คือว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้จดอะไรมากมายเท่าไหร่ ก็เลยเพิ่งจะโหลดมา ถัดมาก็เป็นเตือนความจำเนาะ แผนที่ Google Map Google Map เนี่ยก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะคะ ที่เหมียวก็ค่อนข้างใช้บ่อยเลย เพราะว่าก็คือเวลาที่เราจะ plan ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะ หรือว่าจะออกทริปอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็จะคำนวณระยะทางเนาะว่าที่ที่เราจะไปกับจุดที่เราอยู่มันกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห่างกันมากไหมค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะหน้าแรก ต่อไปหน้าที่2ค่ะ หน้าที่2ก็จะเป็นพวกโซเชียลมีเดียนะคะ อะไรต่างๆเนาะ ความบันเทิง มาที่โฟลเดอร์แรกค่ะ โฟลเดอร์แรกของหน้านี้ก็จะเป็นพวกหุ้นแปลภาษา คำสั่งลัด เครื่องมือวัดอะไรทำนองเนี้ย อันนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ ถัดมาก็เป็นแอป TikTok ค่ะ มีแอป Shein ด้วยนะคะ เผื่อว่าได้ช้อปปิ้งออนไลน์เวลาแบบเบื่อๆเซ็งๆเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เว็บของแอปของขนส่งนะคะ อันนี้ก็เพิ่งโหลดมาไม่นานนี้เอง เพราะว่ากำลังจะไปทำการต่อใบขับขี่เนาะ ถัดมาก็เป็น Instagram นะคะ ก็เล่นอยู่เนาะ แล้วก็มี Facebook มี Messenger Line Twitter YouTube นี่ก็ใช้เป็นประจำค่ะ YouTube ไว้ดูนู่นนี่นั่น แล้วก็หลังบ้าน YouTube แถวถัดมาก็เป็น Lazada Shopee นะคะ เอาไว้ช้อปปิ้งเนาะ แล้วก็มี Google นี่ก็ใช้บ่อยเหมือนกันค่ะ ทุกคนก็น่าจะใช้บ่อยใช้ประจำเหมือนกันนั่นแหละ โฟลเดอร์ถัดมาก็จะเป็นความบันเทิงนะคะ ก็จะมี Bugaboo CS3 Plus แล้วก็ JOOX นะคะ นี่ก็ใช้ค่อนข้างบ่อยเลย เพราะว่าบางทีเวลาที่เราว่างเนี่ย เราก็จะดูละครย้อนหลังนะคะ ก็เป็นคนที่ติดละครไทยเนาะ ต่อไปโฟลเดอร์นี้ก็จะเป็นการเดินทางนะคะ ก็จะมีแอป Air Asia นกแอร์นะคะ เอาไว้จอง flight บิน เวลาที่เราจะไปธุระปะปังเนาะ แล้วก็มี Booking Agoda เอาไว้สำหรับจองที่พักค่ะ ต่อไปก็เป็นเกมนะคะ เกมนี้คือ เล่นอยู่แค่นี้จริงๆอะค่ะทุกคน ก็มีแค่ 3 เกมนี่แหละ Hay Day Candy แล้วก็ Subway นะคะ แต่ว่าเกมที่เล่นบ่อยที่สุดแล้วก็ติดมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Hay Day นี่แหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เป็น เกมที่แบบว่า เล่นบ่อยมากๆ มากๆ มากๆเลยค่ะ แต่ว่านี่ก็เพิ่งหยุดเล่นไป เมื่อ 2-3 วันนะคะ ยังไม่ได้เข้าเลยเนาะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ยุ่งๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ เลเวล 96ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนเกม Candy ก็ไม่รู้ถึงด่านไหนแล้วก็ ช่วงนี้ก็ห่างๆแล้วเหมือนกัน ต่อไป แถวถัดมานะคะ ก็เป็น Google Earth ค่ะ เพราะว่าคือ เวลาที่เราอยากจะรู้ว่า เมืองไหนประเทศอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ จะดูเนาะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็เป็นแอป Paru นะคะ ก็เอาไว้จดโน้ต จดนู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ แล้วก็มี Daily Life อันนี้ก็เป็นแบบ Calendar เอาไว้ให้เราแบบจดโน้ตเหมือนกันนะคะ ก็เพิ่งจะโหลดมาเนาะค่ะ Video Saver อันนี้โหลดมาก็ตอนที่ทำแบบประมาณว่าให้กดซับช่องเรานะคะ แต่ว่าก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดซับให้เหมียวด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องเหมียวด้วยนะคะ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องต่อค่ะ แล้วก็จะมี True iService นะคะ ก็เอาไว้เช็คเน็ตเช็คอะไรแบบนี้ค่ะ ค่าโทรค่าเน็ตอะไรต่างๆ แล้วก็แอป 7 นะคะ 7 Delivery ค่ะ เพราะว่าบางทีเราแบบทำงานเนาะ คือยุ่งๆ ไม่มีเวลาที่จะทำอาหารกินเองอะค่ะ ก็สั่งให้เขามาส่งก็เพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้น แอปสุดท้ายเลยนะคะ เนี่ยแอป Lotus ค่ะ ก็คือบางทีแบบคือช่วงนี้มันก็โควิดเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเริ่มซาแล้ว แต่ว่าบางทีเราแบบไม่ค่อยได้ออกไปที่ห้างอะไรอย่างเงี้ย ก็สั่งของใช้อะไรแบบเนี้ยให้มาส่งก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปไหนแล้วก็คลิปอะไรก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ